ผัดกะเพราใส่ไข่พิเศษใส่ไข่ด้วย
คุณ
ขอเชิญสิงห์อ่วมมิสเตอร์ไฟกับ คุณธันวาจอครับเรียนเชิญครับ
2-1เฮ้ย
ครับ
มึงอย่าคิดนะว่า 2-1 อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุณเห็นกูต่อยแล้วเท่เลยเอาตามไง
พี่ผมวอร์มให้พี่ปีเตอร์อยู่ครับแล้วน้องสองคนนี้เขาเดินมาใช่ไหมผมขอเจอพี่ปีเตอร์
เดี๋ยวแล้วชีวิตมึงไม่มีความสุขพอใช่ไหม ยังไง
พวกมึงแม่งหวนว่ะ
ขอเจอพี่ปีเตอร์ไงแต่ว่าผมยืนอยู่วอร์มให้เขาไงพี่ปีเตอร์ชี้มาทางผมบอกเนี่ยเจออ้วมเนี่ย
สงสัยชีวิตมันสงบสุขเกินไปนะขอเจอปีเตอร์เดนแมนที่หายโต๊ะนี้
เฮ้ยแต่ต้องยอมรับใจมันได้แต่ไม่ควร
นะ
แต่ไม่ควร
สุกี้หม้อรวม
มา
รอบที่แล้ว 2-1 เราเห็นไปแล้วนะรอบนี้อย่าทำรอบที่แล้วเข้าคุก
โค้ชเข้มครับ โค้ชเข้มช่วยเป็นสักขีพยานสำหรับไฟนี้เลยครับว่าและคอยบอกน้องด้วย
คนหนึ่ง
มันไม่ง่ายหรอก
ใช่ไหมแล้วคนหนึ่งก็ต่อยเฮ้ยเหมือนในคู่ก่อนนะ
มึงดูคู่ก่อนไหมมึงอย่าเข้าทีละคน
ไม่เป็นละครไทยเลยเข้าทีละคนร่วงเลยพร้อมกัน
กูจะบอกว่าฉลาดหน่อยลงทุนนิดนึงเข้าไปก่อนแล้วให้เพื่อนไปไล่ทุบมันก็ตายแล้ว
ไอ้คู่มันแข็งโง่
อย่าทำตามมันนะ
คนหนึ่งต่อยหัวคนหนึ่งต่อยท้อง
มาสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่พิธีกรทัวร์ พิษณุโลกครับผมขอบคุณที่พิธีพิษณุโลกไปครับ
อ่วมมิสเตอร์ไฟครับ
สิงห์อ่วมมิสเตอร์ไฟ เงียบกริบมา
ขอเสียงเลย
จอห์นพิษณุโลก ธันวาพิษณุโลกเด็กพิษณุโลก ได้ข่าวว่ามึงก็ต่อยกับเด็กพิษณุโลกมาเยอะนี่ ใช่ไหมเวลาเราแข่งแพ้ตลอด มา2-1 3 ประเทศ
เอาเว้ยเอาเว้ยโอ้ เฮ้ยคุณสุวิทย์ครับ
เอาว่ะ
คุณสุวิทย์ครับ
เอาว่ะ
คุณสุวิทย์ครับ รบกวนมองที่รองเท้าก่อน
เฮ้ยมันจอแดน
นี่มันจอแดน ชก ขอเสียงเชียร์เด็กพี่โลกหน่อยเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโดนบี้ดีกว่า ไปซ้ายไม่โดนซ้ายมาขวาไม่โดนขวา
โคตรเท่ เฮ้ยอย่าให้คนนี้
มึงเข้าสองคนเลยดีกว่า ความเจ๊ถอย เฮ้ยช่วยเพื่อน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  เฮ้ยเข้ามาเลยเข้ามาเลยลุกเลยลุกเลยลุกเลย
กูรู้สภาพมันเจอพี่ปีเตอร์แนี่นะกู
เข้าดิมึงช่วยเพื่อนมึงดิ ไอ้มึงอย่าต่อยเพื่อนมึงเองเลย มึงจะต่อยเพื่อนมึงซะแล้วเมื่อกี้ แม่งง้างมาจากบ้านเลย เอาดิเอาดิเอาดิ เฮ้ยมึงมีสองคนเลยมึงไหนเสียชื่อดิวะ เอาดิ เฮ้ยมึงสองคนเลยไหนเสียชื่อ ต่อยดิมึงต่อยดิเขาล้างแล้วต่อยดิต่อยมึงก่อนได้ต่อยเขาเฮ้ยมึงต่อยเพื่อนมึงอะ ไอ้เหี้ยมึงต่อยเพื่อนมึงเองอะ มึงจะต่อยเพื่อนมึงทำไมเล่า ไปไปไปโอ้โห มึงต่อยเพื่อนมึงเองเฮ้ยเพื่อนมึงโดนลุมมาดิ เฮ้ย มึงต่อยสิงห์มึงไม่ต่อยเพื่อนมึงเองไอ้ห่า ต่อยดิ เข้าดิ เสื้อดำเข้าดิเสื้อดำเสื้อดำเข้าดิบี้ดิเสื้อดำบี้บี้บี้ เสื้อดำบี้ เสื้อดำมึงต่อยให้โดนดิ มึงต่อยไม่โดนนะมึงต่อยโดนเพื่อนมึงอย่างเดียวเลย มึงต่อยดิ มึงต่อยดิไอ้เหี้ยเพื่อนมึงอีกแล้วมึงต่อยเพื่อนมึงอีกแล้ว มึงต่อยเพื่อนมึงจะหลับอยู่แล้วนะ เข้าดิเอามึงโดนแล้วเสื้อดำโดนแล้วเอาดิเพื่อนช่วยดิเอ้ย เฮ้ยเสื้อดำต่อยเสื้อดำต่อยต่อยต่อย เฮ้ย เข้าดิเข้าดิเข้าดิ บี้ดิบี้ดิต่อยเอ้ยมึงต่อยไม่โดนนะ มึงเข้าหลังเขานะ
30 วิสุดท้าย
30 วิสุดท้ายต่อยโดนมึงมาสองเลยมึงมาสองคนเลยขอหมัดคู่ได้ไหม
เหี้ยโคตร
เสื้อน้ำเงินต่อยเสื้อดำคืนเลย แม่ง
10
9 8เอาดิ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 6 6เฮ้ย เฮ้ยต่อยอะไรแล้วเปล่า เฮ้ยต่อยแมนไอ้เหี้ย ต่อยแมน
โอ้ยไอ้หนุ่ม ยังอยากเจอปีเตอร์เดนแมนอยู่ไหม
มาเสงว่าไงบ้างอันเนี้ย
เดี๋ยวไอ้พวกเนี้ยมันติดแอค พี่วิทย์ พี่ถอดนวมมาแล้วพี่กับผมใส่กันลงไปเที่ยวอ่วมดีกว่าดูนี่มันจะ
ใครอยากให้สิงห์อ้วนโดนลุมขอเสียงหน่อยเร็ว
เอาผ้าสิงห์อ้วม
เอาบ้ายังไงขอเสียงอีกรอบนึงเลย ไอ้เหี้ยเสียงดังซะด้วย
โอเคโอเคน้อง
คู่ต่อไปคู่เด็กคู่เด็กคู่เด็ก
คู่